ครับ สวัสดีชาวสมุดสเก็ตทุกคนนะครับผม ในคลิปนี้นะครับเราจะมาสอนวาดคนสถาปัตย์นะ ซึ่งพี่ก็เคยสอนไปแล้วแหละ แต่ว่าคนสถาปัตย์เนี่ย ถ้าเรียนกันจริงๆเนาะ มันก็จะมีหลาย step อ่า มันจะมีประมาณห้าเลเวลนะครับที่พี่ลองกลั่นกรองมา เดี๋ยวเลเวลแรกเนี่ยมันจะเป็นแบบที่พี่เคยสอนแหละเนาะ ที่ร่างเป็นหุ่นกระบอกอะไรก่อนนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวทวนแบบเร็วๆเนาะ ก็จะร่างหัวมาก่อนเนาะ แล้วก็ คางแบบนี้ บางคนอาจจะ วาดเป็นก้างปลาก่อนก็ได้นะครับ เพื่อจัด ท่าทางของมัน ถือโทรศัพท์อยู่แล้วกัน อ่า แบบนี้นะครับ ทีนี้ก็มาวาดเป็นหุ่นกระบอกแบบนี้ คนเวอร์ชันนี้พี่ก็สอนอยู่ในคอร์สออนไลน์ด้วยนะครับ เนาะ ซึ่งในคอร์สก็จะสอนละเอียดมากขึ้นนะครับ แต่อันนี้เราจะขอทวนแบบเร็วๆไปไวๆเนาะ นี่นะครับ ลำตัว สองส่วน ขา อีกสี่ส่วนนะครับ อ่า อันนี้ พื้นที่อาจจะไม่พอไม่เป็นไรเนาะ แขน ข้อศอกอยู่ตรง กลางหน้าท้องนะครับ เลยเลยซี่โครงมานิดนึง ข้อมือ อยู่ตรงแถวสะโพก แล้วก็มืออยู่กลางหน้าตัก แขนอีกข้างก็วาดเหมือนกันนะครับ แค่มันงอขึ้นมานิดหน่อย อืม เนาะ คนแบบเบสิกเราจะวาดกันประมาณนี้ แล้วค่อยมาใส่เสื้อผ้าหน้าผม อ่ะ หลายคนที่ไปติวมานะครับ ก็ จะได้วาดประมาณนี้เนาะ ซึ่งถ้าเกิดวาดลงพอร์ตอะไรเนี่ย ก็ควรจะวาดเป็นคนจริงจังแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเสื้อยืดกางเกงยีนทั่วไป แต่ทีเนี้ยพอเราเริ่มเรียนจริงนะครับ เริ่มเข้ามหาลัยไปเนี่ย คนที่เคยวาดเป็นแบบ อ่า เจ็ดส่วนครึ่งเนี่ย จะเหลือแค่สองส่วนละ นะครับ อ่า ถ้าใครไม่แม่นอาจจะแบ่งอีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนของหัวเข่าตรงนี้ก็ได้นะครับ อืม ร่างประมาณนี้ครับ สองส่วน แล้วก็ มาใส่เสื้อผ้าหน้าผม คนเวอร์ชันนี้ก็ยังถือว่าได้ใช้บ่อยอยู่นะครับ เพราะว่า มันก็ยังดูออกว่าเป็นคนเนาะ แล้วมันก็สเก็ตได้เร็วด้วย บางทีเสื้อผ้าหน้าผมก็มีผลต่อบรรยากาศของภาพ perspective ของเราอะนะครับ อย่างถ้าชุดเนี้ยเราก็จะพอดูออกแล้วว่าเออมันเป็น feel เหมือนแบบ ใส่ชุดชิลๆ ไปเที่ยวหรืออยู่บ้านอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ครับ คนเลเวลสองนะครับ ต่อไปเลเวลสาม แบ่งเป็นสองส่วนเหมือนกันนะครับ แบ่งเป็นสองส่วน ทีนี้ก็วาดส่วนลำตัว ส่วนขา ก็เหมือนเลเวลสองนะครับ ใครไม่แม่นตรงหัวเข่าก็อาจจะแบ่งอีกครึ่งหนึ่งก็ได้ แล้วก็วาดแขน พี่มักจะวาดแขนทีหลังนะครับ มันจะง่ายกว่า แล้วก็มือถือโทรศัพท์ นี่ครับ จะเริ่มเหลือแค่นี้แล้ว เป็นวิญญาณนะครับ ที่เออพอเห็นแขนเห็นขา เห็นท่าทางว่าทำอะไรอยู่ นะ ต่อไปคนเลเวลสี่ อันนี้ ได้ใช้ที่ทำงานจริงเลยครับ เพราะว่าบางทีเราต้องสเก็ตแบบให้ลูกค้าดูเนาะ ให้ เจ้านายให้บอสได้ดูเนี่ย เราก็อาจจะเหลือแค่นี้ นี่จบแล้วครับ อ่า ถ้าอยากให้เห็นแขนที่ถือโทรศัพท์ก็อาจจะเติมมาแบบนี้ นี่แค่นี้เลยครับ อ่า ซึ่งก็รับกันได้นะครับ ในที่ในที่ทำงานนะว่าแบบ เออ มันเอาไว้เทียบสเกล เทียบประตู เทียบโต๊ะเก้าอี้เนาะ กับคนที่เราวาดเนี่ยนะครับ เพราะนั้นมันควรจะมีคนอยู่นะ ถึงจะวาดคร่าวๆ แต่ก็ต้อง ให้ถูกสัดส่วนนะครับ ความสูงคนประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนเนี่ย ก็กะให้ถูกต้องนะครับ อ่ะ เลเวลสี่ขนาดนี้แล้ว และเลเวลห้าจะขนาดไหนนะครับ เลเวลห้าส่วนใหญ่วาดให้ตัวเองดู <laughs> นะครับผม ก็เหลือแค่นี้เลย อืม อาจจะมีหัวหน่อย แค่นี้เลยครับ อ่า บางคนอาจจะใส่เงาเพื่อให้เห็นพื้นชัดเจนหน่อยก็ แล้วแต่นะครับ นี่ครับ เหลือแค่นี้เลย ไม่มีแขนไม่มีขาอะไรแล้ว แค่ให้เห็นความสูงนะครับ เอาไว้เทียบกับอาคารอย่างที่บอกไปนะครับ คือหลักๆเนี่ย คนมันจะสำคัญตรงที่อาคารนะ คนมันจะสำคัญต่ออาคาร เพราะว่ามันได้เทียบสัดส่วนไง นะครับ คนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อ่า คนที่เห็นภาพจะได้เห็นแล้วว่า เอ้ย ห้องนี้มันสูงเท่านี้เว้ย อ่า ทางเดินมันกว้างประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นรายละเอียดมากน้อยเนี่ย ยังไม่สำคัญเท่าความสูงของคนนะครับผม นะแต่ว่าการส่ง port เนาะควรจะวาดคนจริงจังแบบนี้นะครับ ก็ในคอร์สออนไลน์เราก็มีนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากคอร์สออนไลน์แล้วก็คอร์ส onsite ร้อยเอ็ดสารคามเราด้วยนะครับผมแล้วก็ช่องทางติดตามต่างๆนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะ โปรดติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ